คลิปนี้ผมเอา หนึ่งจุดเก้า มาทดสอบขึ้นเขาครับ ตอนนี้ปิดกล่องอยู่โคตรทรมานเลย มันไม่ขึ้น
<laughs> รถคันนี้มีการบรรทุกมาด้วย
ของอีกสองร้อยโล
ของอีกอ่าแล้วตอนนี้กำลังขึ้นเขาใหญ่อยู่
และคนต่อท้ายเพียบเลยตอนนี้ รู้สึกเป็นเป็นภาระกับของคนอื่น คือผมจะยังไม่เปิดกล่องเพราะผมอยากรู้ feeling รถเดิมก่อน
อ่า
เนี่ย มันหนืดจริง คือผมเหยียบสี่สิบแล้วมันยังไม่แรงเท่ากับตอนเหยียบ สิบแปด สิบเก้าใส่กล่องเลยอ่ะ อ่า ถ้าเหยียบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เท่านี้ครับ ความเร็วไม่ขึ้นด้วย
ความเร็วลงเมื่อกี้เออความเร็วลง
ความเร็วน้อยลงด้วย สี่สิบห้า แล้ว เนี่ยไม่ขึ้นเหยียบประคอง สิบเจ็ด เนี่ย
อ่าแป๊บนึง
ลองเปิดกล่องดิ
คาไว้นะ
คาไว้ เฮ้ย แรงขึ้นเลย แรงขึ้นเลย นี่
ความเร็วเป็นบวก
เห็นไหมความเร็วขึ้นแล้วความเร็วเป็นบวกเดิมเดิม
เนินเดิม เนินเดิมเลยแต่ความเร็วเป็นบวก
นี่ไงขึ้นแล้ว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  ห้าสิบแล้ว ห้าเอ็ดแล้ว ห้าสองแล้ว คือรถแม่งสามารถชูตตอนอยู่บนเนินได้อะถ้าของเดิมไม่มีทาง ถ้าของเดิมอะเหยียบไปเหมือนเหมือนคันเร่งไม่ทำงานไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วเสียงไม่รู้มันได้ยินหรือเปล่าแต่คือถ้าใครใช้
ใช่
หนึ่งจุดเก้า อยู่อ่ะจะรู้เลยว่าเวลาขึ้นเขาอ่ะเสียงเครื่องจะหึงเลยเสียงมันจะแบบคำรามเลยอ่ะ
เออ
เปิดกล่องแล้วไม่ไม่นะเพราะว่ามันใช้รอบต่ำแล้วก็รถมันมีกำลังเลย
ใช่ ตอนที่ปิดกล่องอยู่อ่ะ มันจะคาอยู่เกียร์นั้น
อ่า
เกียร์มันจะไม่ข้ามให้ พอรถมันรู้ว่าเปลี่ยนไปอ่ะ
มา
เครื่องไม่มีกำลังแน่นอน
อ่า
คุณจะไม่สามารถไปอยู่รอบต่ำเท่านั้นได้แน่นอน แต่พอเปิดกล่องอ่ะ
อ่า
เหมือนประมาณว่ามันอ่านโหลดแล้วรู้ว่า อ่า แรงม้าแรงบิดมันเยอะขึ้นพอที่จะข้ามเกียร์ไปใช้รอบต่ำเกียร์ต่อไปได้
อืม
แล้วมันก็ไปได้จริงเลยประมาณเนี้ย